สวัสดีคุณสวัสดีลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง Ford Fan Channel ครับ ผมผู้จัดการฟานวันนี้เรามาอยู่กันที่ Ford พระประแดงครับ เราคือผู้เชี่ยวชาญเรื่อง Ford ฮะก็วันนี้จะมารีวิว สอง ตัวเด็ด ๆ เลยนะครับ จะเป็นตัว Ranger Sport สีเทาดำด้านหลังของผมเลยนะครับ จะเป็นเกียร์ออโต้ทั้งคู่เลย แต่ว่าด้านหลังสีขาวจะเป็นตัวเสริมแพ็กเกจนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าออปชันในส่วนของตัว Ranger สีเทาดำตัวนี้ราคา เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทเกียร์ออโต้นะฮะ แต่ว่าราคาเนี่ยปรับเปลี่ยนในในวันที่ หนึ่ง สิงหาคม ราคาเพิ่มอีก หมื่น บาทเป็น เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ก็ออปชันเนี่ยจัดเต็มในส่วนของตัวโปรโมชั่นฟรีแบบนี้ให้เลยครับ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ด้วยเลยครับลูกค้า ตัวนี้ก็จะเสริมออปชันค่อนข้างจะเยอะเลย จะเปลี่ยนในส่วนของตัวชุดหน้าชุดข้างนะครับ ล้อโต เปลี่ยนล้อแม็กด้วยครับ ใส่ตัวครอบแล้วก็ตัว roll bar ด้านหลังด้วยนะฮะ แต่ว่าเป็นตัวที่ว่าไม่ได้เสริมแพ็กเกจจากโรงงานนะครับ ก็ราคา เก้าเก้าสี่ ก็ตัวสีเทาเนี่ยจะเป็นชุดแต่ง Raptor เลยนะครับ จะเป็นงาน Raptor Built-in ขึ้นมาเลย ส่วนตัวด้านหลังจะเป็นชุดยอดนิยมของเราครับ ชุดกระจังหน้า FORD ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็ตัวนี้เสริมแพ็กเกจออปชันในส่วนของตัว
ในส่วนของตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา กล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนะฮะ
ก็เสริมมาในราคา ห้าหมื่น บาท จากราคา เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ก็ขออนุญาตอัปเดตเป็นราคาตัวปัจจุบันแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะได้ออปชันในส่วนของตัวกล้อง ตัวเซ็นเซอร์หน้าเซ็นเซอร์ท้ายได้เลยนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะมารีวิวชุดแต่งเต็มให้ดูรอบคันนิดหนึ่งนะครับ เอาละฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าในตัว สอง ตัว สอง คันนี้จะมีอย่างไรบ้างไปชมกันเลยครับ มาครับมาในส่วนของตัวคันนี้นะครับ Ranger ดี บี แอล Sport Gear Auto ของเราจะเป็น Gear Auto หก Speed ครับ ราคาค่าตัว เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท ราคาเริ่มต้น หนึ่ง สิงหาคมเป็นต้นไปนะฮะ ตัวนี้ก็สามารถจะเสริมออปชันเหมือนตัวด้านหลังได้ แต่ว่าลูกค้าท่านนี้ไม่เสริมออปชันนะครับ ผมฟรีโปรโมชั่นให้เลยจะเป็นตัวชุดแต่ง Raptor หล่อๆ แบบนี้เลย ลูกค้าอัปเกรดล้อ เป็นไซส์ ยี่สิบ นะครับ อัปเกรดเพิ่มเติมเสียเพียงส่วนต่างเท่านั้นเองครับ แล้วก็ชุดรอบคันเนี่ยผมฟรีให้ในโปรเลย ยังไม่พอยังพร้อมตัวดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ให้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าในในส่วนของตัวชุดแต่งที่ผมฟรีให้มีอย่างไรบ้างนะครับ รุ่นนี้เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร เกียร์ หก สปีดนะฮะ สีจะเป็นสีเทาดำ สีบรอนซ์เงิน สีขาว สีดำนะครับ ก็มีให้ลูกค้าเลือกหลายสีเลย เรามีทุกสีในสต็อกเลยนะครับ เอาละฮะ เดี๋ยวเราไปดูเลยว่าในส่วนของตัวชุดแต่งเป็นอย่างไร แต่ว่าก่อนที่เราเข้ารับชมคลิปดีๆเนี่ยช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมลงรัวๆไปให้นะฮะ เอาละครับ ไปดูกันเลยครับ มาครับ มาส่วนมาในส่วนของตัวด้านหน้าก่อนเลยครับ ชุด Raptor ตัวนี้ครับ ไฟหน้าจะเป็นทรง C-Cam ครับ พร้อมไฟ Daytime Running Light ตัวชุดไฟหน้ารุ่นสปอร์ตจะเป็น แอล อี ดี ทั้งตัวไฟหน้าและไฟตัดหมอกด้วยเลยนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ตัว Matrix แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้ชุด Raptor เนี่ยจะเป็นการตีโป่งขึ้นมานะครับ เป็นงานไฟเบอร์สีดำด้านนะครับ สลับกับตัวสีรถได้ match ได้ลงตัวมากๆเลยครับ พร้อมตัวคอนเซปต์ของตัวกระจังหน้า กระจังหน้า Raptor นะฮะ กระจังหน้า Raptor มันจะแตกต่างจากตัวด้านหลังสีขาวยังไง ก็จะเป็นตัวคุมเต็มทั้งตัวชุดกระจังครับ สังเกตตรงตัวชุดกระจังจะมีความดุมีความเป็นออฟโรดในส่วนของตัว Raptor เลยนะครับ สีกระจังจะเป็นสีดำด้านล้วนๆเลยนะครับ มาพร้อมตัวไฮไลท์ไฟ แอล อี ดี แบบ Raptor สีส้มอย่างนี้เลยนะครับ ชุดช่วงล่างนะครับ กันชนช่วงล่างจะเป็นสีดำด้านครับ ก็ match กับตัวสีรถสลับกันตัวรวงผึ้งระบายอากาศก็เป็นสีดำด้านนะครับ ด้านล่างสุดเนี่ยจะเป็นห่วงอเนกประสงค์ให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ตีตาเหมือน Victor นะครับ จะเป็นโล้นๆแบบนี้เลยนะครับ ก็ให้มิติสไตล์ออฟโรดนะครับ ก็ชุดหน้าก็หล่อระดับหนึ่งแล้วนะครับ ลูกค้าอยากให้ผมเปลี่ยนชุดหน้าแบบไหนก็ยินดีจัดให้ตัวหนังสือก็เลือกได้นะครับ ส่วนตัวฝากระโปรงตัวนี้เนี่ยลูกค้าไม่ได้ผมติดตั้งใดๆเพิ่มเติมครับ หรือว่า ลูกค้าจะติดเหมือนตัว Raptor เป็นจมูกด้านข้างสองข้าง หรือว่าสกู๊ปทรงฟิตก็ได้นะครับ ตัวฟิล์มด้านบนจะเป็นฟิล์มเซรามิกยี่ห้อคาร์ดินาลนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นบานหน้า หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีความส่วนตัวในห้องโดยสารเป็นอย่างมากเลยนะครับ มาฮะ มาต่อในส่วนของตัวด้านข้างครับ ด้านข้างจะเป็นตัว ชุดสเกิร์ตหน้าตีมาถึงตัวซุ้มล้อนะฮะ ซุ้มล้อในส่วนของตัวชุด Raptor พร้อมตัวยางกันน้ำให้กับทางลูกค้าด้วยเลยนะครับ ตัวนี้ก็ วงเลี้ยวเนี่ยอัปเกรดล้อแม็ก ยี่สิบ วงเลี้ยวไม่ติดด้วยนะครับ ขออนุญาตกล้อง pan มาตรงนี้นิดนึงครับ วงเลี้ยวมันจะไม่ติด พอเราหมุนหมดเนี่ยฮะ มันจะมีช่องพอดีเลยนะครับ ของ Ford พระประแดงเราเราออกแบบมาให้การใช้งาน smooth อยู่แล้วนะครับ ส่วนตัวแม็กตัวนี้ก็ทีเด็ดเลยนะครับ ตัวยางเนี่ยเป็นยางซูแม็กท้ายเป็นยาง all terrain แต่ว่าลูกค้าขอให้กลับหน้ายางเข้าไปไม่โชว์โลโก้นะฮะ มันก็จะเป็นเป็นสไตล์ real สไตล์แบบดิบๆออฟโรดแบบนี้เลยนะครับ ส่วนตัวแม็กจะเป็น A Vampire นะครับ แม็กจะเป็นสีสีดำสีดำกึ่งด้านนะฮะ กึ่งด้านกึ่งเงา มันจะออกแบบด้านกับเงาผสมกันนะครับ ให้มิติได้สวยอารมณ์ได้ฟินฟินแบบว่า สไตล์ออฟโรดแท้ๆเลยนะครับก็ก้านแม็กก็จะเป็นสไตล์ออฟโรดด้วยช่วงล่างด้านหน้าจะเป็นคอยสปริงกึ่งอิสระนะครับพร้อมตัวเหล็กกันโคลงด้วยเลยนะครับตัวนี้ก็นุ่มหนึบเลยเพราะว่าตัวโช้คของตัวสปอร์ตเนี่ยมันใกล้เคียงกับตัว Wildtrak เลยความนุ่มความหนึบมันจะหนึบกว่าตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะครับน่าใช้มากครับตัวนี้ส่วนตัวด้านข้างกระจกข้างจะเป็นสีกาไฟครับมาพร้อมตัวไฟเลี้ยว แอล อี ดี ด้วยเลยนะครับตัวนี้สกู๊ปข้างสีดำด้านสลับสีกาไฟครับตัวรถจะเป็นสีเดียวกับตัวรถหมดเลยตัวนี้มือจับเป็นสีกาไฟผมเสริมเป็นตัวครอบดำด้านเข้าไปนะครับแต่ว่า keyless ยังคงใช้ได้เหมือนเดิมเลยแล้วก็มีเบ้ามือจับดำด้านให้ด้วยนะครับด้านบนไม่ได้ติดตั้งตัวราวหลังคาใดๆครับแนวเรียบๆดุดุออฟโรดนะครับก็กันศาสตร์กันศาสตร์เดิมจากโรงงานด้วยนะฮะกันศาสตร์จากศูนย์เลยนะฮะตัวนี้กันศาสตร์แท้ด้วยเลยครับรีดลมได้ดีมากๆเลยนะครับด้านล่างจะเป็นบันไดข้างสีดำล้วนเลยนะครับก็ตัวนี้เน้นแนวแต่งดำสลับดำครับสไตล์ออฟโรดนะครับบันไดข้างน้ำหนักได้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับก็ใช้งานจริงได้เลยนะครับ ฝาถังน้ำมันด้านหลังก็ติดตั้งตัวข้อฝาถังเพิ่มเติมให้กับทางลูกค้าได้เลยนะครับ ก็สังเกตในส่วนของตัวนี้นะครับซุ้มล้อเนี่ยซุ้มล้อมันจะเว้นในส่วนของตัว เว้าฝาถังไว้ด้วยนะครับเพื่อให้มิติตัวฝาถังเนี่ยใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับก็มีเป็นมิติล้อด้านหลังที่ว่า ตัวนี้ชุดหลังนะฮะส่วนด้านบนผมเสริมออปชันให้ลูกค้าเป็นตัว roll bar Outlander ตัวนี้นะครับ roll bar ตัวนี้ก็ คือเดิมๆจะเป็นสีให้ผมทำสีดำล้วนเลยนะครับตัวนี้ก็ request มาเลยฮะอยากได้ยังไงผมจัดให้เลยนะครับส่วนช่องตัวนี้จะเป็นช่องติดตั้ง ตะแกรงเพิ่มเติมได้นะครับลูกค้า ไปฮะด้านหน้าด้านข้าง หรูเลยใช่ไหมครับสวยดุดันไม่เกรงใจใครเลยมาดูด้านหลังกันครับ ตัวนี้เป็นของเดิมที่เราเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับเราคืนคืนให้ลูกค้าทุกอย่างเลยนะครับลูกค้าจะเก็บไว้จะไปขายต่อแล้วแต่ท่านเลยนะฮะเราแค่สนองความต้องการที่ลูกค้าอยากแต่งแบบไหนผมจัดแต่งให้แล้วก็ดูแลหลังการขายให้ดูแลในส่วนของตัวคุ้มครองในส่วนของประกันให้นะครับ ในส่วนของตัวฝาท้าย Ranger Sport ตัวนี้จะเป็น แอล อี ดี ครึ่งวงนะฮะเป็นไฟเดิมจากโรงงานเลยนะครับเวลาเราจอดก็จะให้มิติ feel ประมาณนี้นะครับเสริมออปชันในส่วนของตัวครอบสีดำด้านไปด้วยครับแล้วก็ตัวนี้มือ มือจับฝาท้ายจากสีดำด้านมาพร้อมตัวไฟเบรกดวงที่สามตัวกล้องข้างหลังเนี่ยจะอยู่ที่โลโก้ตัวนี้เลยนะครับแล้วก็ผมเคยสาธิตตัวกล้องมาให้ดูแล้วว่าออปชันมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะเปิดขึ้นมาให้ดูด้วยว่ามันประมาณนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหนังสืออะคริลิก Ranger สีดำสีดำด้านให้มิติออฟโรดเพิ่มขึ้นนะครับตัวหนังสืออะคริลิกทรงสปอร์ตจากโรงงานนะครับ กันชนท้ายจะเป็นสีกาไฟครับสไตล์ Wildtrak เลยแล้วก็มีที่เหยียบกันลื่นด้วยมีไฟตรงกลางส่องป้ายทะเบียนเป็น แอล อี ดี ด้วยเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อภายในนิดนึงครับว่ามีภายในจะมีความหรูระดับไหนนะฮะก็อันนี้เป็นมิติตัว roll bar ด้านหลังนะครับ ภายในห้องโดยสารภายในนะครับ ก็ตัวนี้เป็นเบาะหนังเบาะหนังทั้งหมดแล้วนะครับ มือจับ กาบประตูข้างเป็นเบาะหนังเป็นหนังแล้วแล้วก็เบาะจริงๆเป็นเบาะหนังเลยครับ มือจับเป็นการบีบเข้าหาตัวนะฮะที่วางมือจะเป็นหนังหุ้มแล้วก็เดินตะเข็บสีดำสีเดินตะเข็บได้สีเงินแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกาบประตูสีดำด้านครับ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานเลย กระจกข้างเป็นปรับพับไฟฟ้าด้วยเลยนะครับ แล้วก็ตัว ภายในครับ ภายในก็เบาะโอบ บอดี้เบาะโอบพอดีตัว balance ได้ดีมากๆเลยนะครับขออนุญาตกด Push Start นะครับ ตัวนี้เป็น Push Start ด้วยเลยครับลูกค้า โหมดไฟหน้าสามารถตั้ง A Auto ไว้ได้เลยนะครับ สัญลักษณ์ไฟหน้าจะมีในส่วนของตัวปิดไฟ ไฟหรี่ ไฟ auto ไฟ auto แล้วก็เปิดไฟหน้าไว้นะครับ ส่วนคอนโซลจะมีความหรูระดับหนึ่งเลยเป็นตัวรองท็อปนั่นเองนะครับ ตัวกรอบแอร์ก็จะเป็นสีดำเงาด้วยเลยนะครับพวงมาลัยเป็น e-pass ไฟฟ้านะครับ ขออนุญาตใช้นิ้วเดียวเลื่อนเลยนะฮะ เห็นไหมครับพวงมาลัยเบามากๆครับ ขับใช้งานความเร็วสูงขึ้นมันหน่วงหนักขึ้นเรื่อยๆเลยครับ ปรับออปชันพวงมาลัยที่หน้าจอตัวนี้ได้เลยครับออปชัน Entertainment เครื่องเล่นต่างๆ ก็ปรับที่ตัวจอนี้ได้เลย ตัวจอเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto Google Maps Sync ทุกอย่างได้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างจะครบถ้วนเลยนะครับ แล้วก็มี Wireless Charge ด้านนี้ด้วยช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ โหมดขับขี่ต่างๆ สี่ โหมดเลยนะฮะ แล้วก็เกียร์ หก สปีดหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมสาธิตการใช้งานกล้องมองหลังนิดนึงนะครับ ไปดูกันครับ อ่านี่นะครับ ตัวกล้องมองหลังพอเราเข้าเกียร์ R นะฮะ ตัวนี้เราไม่ได้เสริมออปชันแพ็กเกจนะครับ ตัวกล้องคันคันที่แล้วคันสีขาวเนี่ยจะเป็นตัวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยนะฮะ ตัวนี้เป็นกล้องธรรมดาจากโรงงานนะครับแล้วเราหมุนตัวพวงมาลัยกราฟิกก็จะไปตาม ตัวองศาที่เราหมุนด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถจะถอยมาที่เส้นตัวนี้ได้เลยนะครับ ใช้งานจริงๆได้เลย ตัวนี้ไม่มีเซ็นเซอร์ มีเฉพาะตัวกล้องมองหลังนะครับ ก็การปรับแอร์ก็สามารถจะปรับที่ตัวหน้าจอ ตัวนี้ได้เลยหรือจะปรับที่ตัวด้านล่างตัวนี้ก็ได้นะครับ เป็นยังไงครับลูกค้า ตัวนี้ก็คุ้มค่ามากๆเลยนะครับ ตัว คู่หน้าห้องโดยสาร feel ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูห้องโดยสารด้านหลังนิดหนึ่งนะครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ก็ผมก็สามารถจะนั่ง สบายๆได้เลยนะครับ ผมสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ก็มิติศีรษะผมก็ไม่ถึงตัวหลังคารถเลยนะครับ ช่วงช่วงหัวเข่าผมนะครับ นั่งยาวๆได้เลยนะครับ ขาไม่ติดนะฮะ สบายๆครับ ตัวนี้ก็ จะมีตัวออปชั่นหมอนรองให้ด้วย สาม จุดเลยนะครับ แล้วก็มีมีแอร์หลังในส่วนตัวนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นตัวแยกออปชันเสริมเพิ่มเติมให้เลยนะครับ คุ้มมากๆเลยครับลูกค้าราคา เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท ได้ออปชันฟรีชุดแต่งแบบนี้ให้เลยนะฮะท่านใดไม่เอาชุดแต่งก็ได้รับส่วนลดเป็น หนึ่งแสน บาท พร้อมตัวดอกเบี้ยพิเศษด้วยเลยนะครับ คุ้มค่ามากๆเลยครับลูกค้าทุกท่านครับ เป็นอย่างไรบ้างครับลูกค้าทุกท่านกับเจ้าตัว Ranger ดี บี แอล Sport Gear Auto ด้านหลังผม ค่าตัว เก้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาทนะครับ เริ่มตั้งแต่ หนึ่ง สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ โปรโมชั่นจัดเต็มให้เลยส่วนลด หนึ่งแสน หรือฟรีชุดแต่งพร้อมดอกเบี้ยพิเศษให้เลยนะฮะ ชุดแต่งเนี่ยผมฟรีชุด Raptor หล่อๆอย่างนี้ให้เลยครับ ของผมเนี่ยจองออนไลน์จัดไฟแนนซ์และส่งมอบถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยปลอดภัยหายห่วงแน่นอนนะครับผู้จัดการฟานดูแลเคสเองส่งเคสเองดู
ดูแลการตกแต่งด้วยตัวเองพร้อมคุ้มครองในกรมธรรม์ประกันภัยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่รับชมกันนะฮะเดี๋ยวมาดูเลยว่าครั้งหน้าผมจะมารีวิวรถรุ่นอะไรชุดแต่งแบบไหนครับ วันนี้ก็ขอขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ